วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วัตถุมงคลประจำเทปนี้ก็คือประจำวันนี้เนี่ย เอ่อเป็นวิชาที่สูงสุดของเขาอ้อที่เรียกว่าวิชานโมยี่สิบเก้าบท
นะโม
อ่า
นะโมอาจารย์
นะโม
นะโมยี่สิบเก้าบท
แต่คนใต้จะออกเสียงว่านอโม
นอโม
อ่านโมยี่สิบเก้าบท
อ๋อ ครับ
ก็คือเป็นหัวใจคาถายี่สิบเก้าบทก็คือว่าด้วยเรื่องพระพุทธเจ้า ตั้งแต่เกิดจนบวชพระพุทธเจ้าเนี่ยออกบวชอายุยี่สิบเก้าปี
อืม
ก็คือการวิชาบทเนี่ยพื้นฐานก็คือการว่าด้วยเรื่องของพระพุทธเจ้าตั้งแต่เกิดอยู่ในครรภ์มารดาจนบวชบวชอายุยี่สิบเก้าปี
ครับ
อ่าส่วน วัตถุมงคลวันนี้นี่ ใน เพจ Facebook อ่าของเราหรือว่าของหลายๆคนที่เอาไปแชร์กันเนี่ย มีคำถามมาทุกคนเลยว่าให้เช่าเมื่อไหร่เช่ายังไงเช่าเมื่อไหร่เช่ายังไง
ถูก
ใช่ค่ะ
เราก็ยังเงียบอยู่
ครับ
เก็บงำไว้อยู่ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร
ครับ
แต่อันนี้นี่คือวัตถุมงคลที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมา
ครับ
เพื่อสมาชิกในเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้เลย
ครับ
เพื่อหวังพึ่งพุทธคุณของวัตถุมงคลประเภทนี้ ชนิดนี้กับการเอาตัวรอดในการอยู่รอดของเศรษฐกิจณปัจจุบัน
ครับ
อันนี้ก็คือ กุมารในครรภ์
ดูดลก
อ่าก็บางคนเรียกกุมารดูดลกแต่จริงๆตามตำราเรียกว่ากุมารใน
อ๋อ กุมารในครรภ์
กุมารในครรภ์
ครรภ์
อ๋อเรียกว่ากุมารในครรภ์เลย
อ่า เดี๋ยวให้ให้ให้เขาซูมให้ดูเขาเรียกว่ากุมารในครรภ์
อืม
เราจะเห็นว่า รูปลักษณ์พิมพ์ทรงเนี่ยบางคนเห็นปุ๊บอุ้ยกุมารทอง ไม่ผิดแต่อันนี้ไม่ใช่กุมารทองในแบบฉบับที่ทุกคนเข้าใจ
ครับ
มันเป็นยิ่งกว่ากุมารทองที่ทุกคนเข้าใจ ส่วนมันจะเป็นกุมารยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายขยายให้ฟัง
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ากุมารในครรภ์เปรียบเสมือนเป็นกุมารที่อยู่ในท้องแม่
อืม
แต่อันนี้องค์เนี่ยวิชาเนี่ย ก็คือเขาเปรียบเสมือนเป็นพระพุทธเจ้า
อื
ที่อยู่ในครรภ์มารดา
ม ครับ
อ่า ที่อยู่ในครรภ์มารดาเขาเรียกวิชานี้ว่าวิชากุมารในครรภ์โพธิสัตว์
อืมวิชาในครรภ์โพธิสัตว์
ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นพระโพธิสัตว์กับชาติมาเกิด
ครับ
อ่า ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าคือยังไม่ตรัสรู้
ครับ
วิชากุมารกุมารในครรภ์ก็คือหนึ่งบทแรกของวิชานโมยี่สิบเก้าบท
ครับ
เปรียบเสมือนว่าด้วยเรื่องการเกิดทุกประเภท
อืม
อ่าอย่างกุมารในครรภ์อันนี้เนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าที่อยู่ในครรภ์มารดา
ครับ
เด็กที่อยู่ในท้องแม่เนี่ยเปรียบเสมือนมีการได้รับการปกป้องดูแล
ปกป้องจากแม่
อยู่ตลอดเวลา
ครับ
องค์นี้นี่เราจะเห็นว่า ดูดรก
ดูดรก
ดูดรกก็คือกินไม่อด
มีกินมีใช้ มีกินตลอด
มีกินอยู่ตลอดเวลา
มีกินตลอด
อืม
ไม่อด
ค่ะ
บูรพาจารย์โบราณเนี่ยเขาก็เลยกำหนดรูปทรงไว้ว่าให้เป็นกุมารดูดรก
อืม
ยันด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกยันมหากำเนิด
มหากำเนิด
อ่าก็คือว่าด้วยเรื่องการเกิดของมนุษย์ชายหญิง
อืม
เทวดาชายหญิงอมนุษย์ชายหญิง สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เป็นตัวเป็นสเปิร์มเป็นอะไรทั้งหลายแหละก็คืออยู่ในการกำเนิดของยันตัวนี้ทั้งหมด
ครับ
อ่าการที่เป็นยันตัวนี้ก่อนที่จะขึ้นไปอยู่ในปากให้ดูดเนี่ย ก็คือว่า เปรียบเสมือนว่าเราอยากได้อะไรเนี่ย ไม่ว่าเรื่องเรื่องนั้นจะเป็นอะไรมา มันก็ จะเกิดขึ้น เข้าหาแบบตลอดเวลา
ก็เหมือนเข้าหาโดยง่าย
ใช่อยู่ตลอดเวลา ฐานที่รองนั่งเนี่ยก็เป็นยันกำเนิด ก็คือไม่ว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะกำเนิดเกิดก่อบูรพาจารย์โบราณเนี่ย ให้ความสำคัญเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์กุมารในครรภ์ก็คือว่า ใครที่มีพระโพธิสัตว์กุมารในครรภ์ไว้ในบ้านเคหสถานร้านค้าบ้านเรือนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำการบูชาเนี่ย สิ่งต่างๆจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ บุรพาจารย์บอกว่าพระโพธิสัตว์พระอรหันต์อยู่ที่ไหนความเจริญอยู่ที่นั่น แต่วิชาพระโพธิสัตว์กุมารในครรภ์เนี่ยเป็นอะไรที่สร้างได้ยากมาก ยากถึงยากที่สุด เรารับประกันเลยแล้วก็หาคนที่สร้างได้แบบถูกต้องยิ่งไม่มีเลย ปัจจุบันนี้พอสิ้นหลวงพ่อเจ๊กวัดเขาแดงตะวันตกไปเราก็ไม่เคยเห็นใครทำขึ้นมาอีกเลย เพราะด้วยที่ว่าวิชาความรู้ต่างๆเนี่ย
อืม
มันสูญหายไป
ค่ะ
มันขาดมันขาดการเรียนแบบถูกต้องโดยถ่องแท้ ก็เลยทำให้กรรมวิธีการสร้างการเสกการบูชาเนี่ย ไม่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ วิชากุมารในครรภ์เนี่ยถอดมาจากคาถา กุมารในครรภ์บทที่หนึ่งก็คือกุมารท้วนทศมาสบทที่หนึ่ง ในวิชานโมยี่สิบเก้าบท อ่าก็คือเป็นพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในท้องแม่
ครับ
รูปลักษณ์พิมพ์ทรงนี่ถอดจากคติความเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่อยู่ในครรภ์มารดา ก็คือเป็นเด็กนั่งยองดูดรก ที่ก้นมียันกำเนิดที่ท้องสายรกม้วนเป็นยันกำเนิดเข้าหาปากก็คือดูดรกอยู่ตลอดเวลา ในตัวเนี่ยมีสายลบคาดเป็นกำไล หกห่วง ที่ขาสองห่วง มือสองห่วง คอหนึ่งห่วง แล้วก็เสียนหนึ่งห่วงก็คือบนจุก
ครับ
หนึ่งห่วง
ครับ
อ่าก็เปรียบเสมือนว่ามีห่วงทั้งหก
ครับ
นิวรณ์นิวรณ์ทั้งห้ากับอีกหนึ่ง โลกุตตรธรรมรวมรวมกันเป็นหกประการ เพื่อมนุษย์เกิดมาทุกคนมีห่วง มีห่วงจากการกระทำมีห่วงจากการเดินเข้าหา มีห่วงที่รัดติดคอ และมีห่วงที่อยู่บนสิ่งที่สูงสุด
ครับ
หกประการ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่ห่วงทั้งหกประการ แต่อยู่บนพระโพธิสัตว์ ซึ่ง เป็นผู้ที่ให้เสียสละ ยิ่งแล้วแก่มนุษย์ทุกหมู่เหล่า เปรียบเสมือนว่าการยึดติดของการห่วงของเราทั้งหมด ถ้าเราบูชาท่าน ท่านก็จะนำเราซึ่งการรอด แห่งห่วงทั้งหลาย สู่โลกุตตรธรรมที่สมบูรณ์ นี่คือเคสของบุรพาจารย์โบราณ
ครับ
ส่วนตัวกุมารเนี่ย ได้ลงอักขระเลขยันต์ตามตัวคาถา ก็คือ ตามตัวคาถาที่จะเป็นว่าด้วยเรื่องการบูชา ว่าด้วยเรื่องการบูชา ณอยู่ซ้าย อันนี้ว่าด้วยเรื่องเทพารักษ์คือเทพที่พิทักษ์กุมาร ตามหลักความเชื่อของกุมารท้วนทศมาสยี่สิบเก้าบท ณอยู่ซ้าย
ครับ
โมอยู่ขวา พุทธอยู่หน้า ทาอยู่หลังยะอยู่กระหม่อม
ครับ
ก็เปรียบเสมือนนโมพุทธายะคุณของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ล้อมรอบคุมกาย ไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายและแทรกแซงได้ แล้วก็คุณของพระเจ้าทั้งห้าพระองค์เสริมให้เป็นกำลัง แก่ตัวกุมารก็คือตัวพระโพธิสัตว์เอง ด้านหลังเป็นยันเทาะมหาพรหมอ่าเทาะสามชั้น ที่เรียกว่าเทาะมหาพรหม
อืม ครับ
เทาะชนิดนี้ก็คือมนุษย์แพ้ เทวดาแพ้อมนุษย์แพ้
คือแพ้ทั้งหมดอะครับ
อ่าก็คือแพ้ทั้งสามโลก
อืม
การที่กุมารอยู่ในบ้านก็คือพระโพธิสัตว์อยู่ในบ้านบูชา เราบูชาแล้วเนี่ย มนุษย์ก็แพ้เรา เทวดาก็แพ้เรา อมนุษย์ก็แพ้เรา
อืม
อ่า ส่วนคาถาที่ใช้ในการบูชามีใบฝอยให้สมบูรณ์แบบ
มีไว้ฝอยให้ด้วย
อันนี้ไม่ใช่กุมารผีในหลายคนเข้าใจ
อืม
พระองค์ท่านเนี่ยสร้างมาจาก ดินอาถรรพ์เก้าชนิด
ค่ะ
ที่เอามาปั้นนี่อาจารย์
เอามาปั้นอันนี้เป็นปั้นนะ เป็นเป็นเป็นแบบมีพิมพ์ เข้าพิมพ์แต่ก็ปั้นมือ
อ๋อที่อาจารย์บอก
เก็บมือทีละองค์
ที่อาจารย์บอกดินนี่คือมวลสารใช่ไหมอาจารย์
สร้างมาจากเนื้อดินอาถรรพ์เก้าอย่าง ว่านมหามงคล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชนิดมาผสมกัน
หนึ่ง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 เนี่ยอาจารย์
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชนิดคือเป็นหนึ่งอ่ะ
อ
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งเคสก็คือเป็นหนึ่ง
ืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชนิด
ครับ
อืม แล้วก็มาผสมด้วยดินอาถรรพ์
ดินอาถรรพ์อีก
อ่า ดินอาถรรพ์อีกเก้าอย่าง ดินอย่างที่หนึ่ง
อืม
ดินเก้าเมืองเก้านคร
เก้าเมืองเก้านคร
คือเอาเคสว่าเก้าอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ดินเก้าตลาด ดีทั้งเรื่องค้าขาย
อืม
ดินเก้าเมืองเก้านครเนี่ย พุทธคุณของดินเก้าเมืองเก้านครตามบุรพาจารย์บอกก็คือ มันจะดีทั้งเรื่องความเป็นใหญ่เป็นโต แต่การที่จะได้มาคือต้องไปพีมาอย่างถูกต้องนะ
ครับ
แล้วก็ดินเก้าตลาดก็ดีทางเรื่องค้าขาย
ครับ
อ่า ดินเก้าท่าก็คือว่าด้วยเรื่องของการที่สายแม่น้ำ ไหลรวมกันตะกอนตกจนเป็นดินงอก
ครับ
เป็นการสะสมซึ่งความมั่งมีต่างๆ
ครับ
ก็คือเก้าดินที่งอกก็คือดินเก้าท่า
ครับ
อ่า แล้วก็ดินปราบหญ้าไม่งอก
ปรับหญ้าไม่งอก
ก็คือเป็นดินที่หญ้าไม่ขึ้น
ที่คนเหยียบหญ้าไม่ขึ้นไงอาจารย์
ไม่เหยียบ
ไม่เหยียบด้วย
อยู่ในป่าแต่หญ้าไม่ขึ้น ปกติถ้าเราไปป่าทั้งผืนป่ามันจะหญ้าขึ้นตลอด
อ๋อ คือต้องมีหญ้าขึ้นแต่ตรงเนี้ยมัน
แต่อันนี้คือหญ้าไม่ขึ้น
หญ้าไม่ขึ้นอืม
อ่าเขาเชื่อว่าดินตรงนี้มีอาถรรพ์ในตัว แม้กระทั่งใครก็ไม่กล้าลุกล้ำใช่คุณวิเศษของดินตอนนี้ถ้ามาอยู่ในกุมารในครรภ์ก็คือ
คือวัชพืชยังขึ้นไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
เราบูชาไว้ใครก็ไม่กล้ามายุ่งกับเรา เราก็ทำอะไรก็ไม่แพ้ใคร
อืม
อ่าก็คือดินปราบหญ้าไม่งอก
ครับ
ดินพอกหางหมู
ดินพอกหางหมู
อ่า
ดินที่มันพอกอยู่หางหมูเนี่ยนะ
หมูเนี่ยมันจะสลัดอยู่ตลอดเวลาหางมันการที่ดินจะไปพอกหางมันเป็นอะไรที่ยาก
อืม ยาก อืม
ดินที่สามารถไปพอกที่หางหมูได้เนี่ย เขาเชื่อว่ามันมีมันมีพุทธคุณในเรื่องการเกาะติด
เกาะติด
อ่า เกาะติด การที่เรามาบูชาปุ๊บเนี่ย เขาเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะณเรื่องเรื่องนั้นคือกุมารเนี่ย จะอยู่ติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อ่า ติดติดตัวเราตลอดเวลา
ครับ
ใครเสมาเก้าโบสถ์
ไข่เสมาเก้าโบสถ์
ก็คือว่าในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนาตามหลักความเชื่อ
ครับ
เพราะการที่เราจะฝังพัทธเสมาเนี่ย เขาจะมีสมมุติเป็นเทวดา แล้วก็ เป็นการฝังพุทธเสมา เขาเชื่อว่าในเสมาจะมีเทวดารักษา
อืม ครับ
ค่ะ
การที่เอาใครเสมามาสร้างเป็นกุมารในครรภ์เนี่ย เขาเชื่อว่าเทวดาที่รักษาพุทธเสมาก็จะรักษาในกุมารในครรภ์ด้วย
อืม
อ่า นั่นคุณพิเศษของมัน
ครับ
แล้วก็ดินโป่งเก้าป่า
ดินโป่งเก้าป่า
ใช่ดินโป่งเนี่ยเป็นดินที่สัตว์กินเพื่อรักษาตัวเอง
กิน
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ในดินโป่งเนี่ยจะมีเทวดาดูแลรักษา
เขาว่าเทวดาดูแลโป่งอืม
ใช่ เขาเขาก็เชื่อว่าถ้าเรามาสร้างเป็นวัตถุมงคลเทวดานั้นๆก็จะดูแลในวัตถุมงคล
อืม ครับ
ดินปวกดำเก้ายอด
ดินโปกดำเก้ายอด
ใช่ต้องเป็นปวกดำนะ
โปกดำ
ปวกดำเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของเทพชั้นสูง
หมายความว่าไงอาจารย์ปลวกที่เราเห็นคือขาวๆใสๆ
มันสีแดง ปวกปกติมันจะเสียสีแดงนะ
แต่ที่ตัวนี้จะสีดำ
ต้องเป็นปวกสีดำ เขาเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของเทวดาชั้นสูง ดินปวกดำเนี่ยจะเกิดขึ้นมาจากตรงที่ตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ
ใต้ดินอาจจะมีพระพุทธ อาจจะมีสมบัติ อาจจะมีอะไรที่มีเทวดาดูแลรักษา
อ๋อคือต้องมีของศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้าง
อ่า ต้อง
ที่
ใต้
มีของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้น
เขารักษาอยู่
แล้วก็สิ่งที่บอกไม่ได้ในรายการอีกหลายประเภท
อืม
ขอจบเท่านี้ก่อน
แต่ว่าเทวดาดูแลอยู่
ใช่ ยังยังดินดินนี่เราไม่บอกหมดนะ
อืม อ๋อจะไม่บอกหมดอ๋อ
อ่าไม่บอกหมดบอกเท่านี้แหละ เพราะเป็นเบสิกที่หลายๆคนรู้
อืม
ส่วนถ้าอะไรที่แต่ในใบฝอยจะบอกรายละเอียดไว้
ลึกกว่านั้น อืมอืมอืม
เหตุผลก็คือที่เรา คนมาดูเราแรกหลังๆนี่อาจแรกๆตอนนี้อาจจะงงๆเอ๊ะทำไมอาจารย์บอกไม่หมด
อืม
เกิดมาจากว่าวัตถุมงคลที่เราสร้างทั้งหมด ตอนนี้มีคนทำตามตูดเยอะ แล้วมันรู้ไม่จริงแล้วมันเอาไปอ้างว่ามันทำมันใส่
ใช่ ครับ
อ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าสร้างวัตถุมงคลมาใช้ไม่ได้ผล
ครับ
มันก็จะพาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือความเชื่อเนี่ยมันสูญหายไป
ครับ
ที่ก้นเนี่ยเอามากลับมากุมารก่อนที่ก้นนี่ อุดผงมหากำเนิด
มีฝัน
ไอ้ผงที่อุดใช่ไหมอาจารย์อืม
อ่าผงมหากำเนิดแล้วก็ ผงที่ว่าด้วยเรื่อง พุทธคุณชั้นสูงก็คือ ผงฤาษีทั้งห้า
ผงฤาษีทั้งห้า
อ่าบรรจุเอาไว้ที่ก้น
ครับ
พร้อมกับตะกรุดหัวใจกุมารในครรภ์
ครับ
คุณวิเศษของกุมารในครรภ์อย่างที่บอกถ้าใครเอามาบูชาห้างร้าน บริษัทต่างๆ พระโพธิสัตว์อยู่ที่ไหนความเจริญอยู่ที่นั่น อ่า
ถ้างั้นอย่างที่อาจารย์พูดตอนต้นชั่วโมงคือวิชาเนี่ยเราก็อาจารย์สร้างตามวิชาของเขาอ้อ
ตามวิชาของเขาอ้อกุมารในครรภ์ถ้วนทศมาสยี่สิบเก้าบท
คือ อันนี้คือวิชาตำราเก่าตั้งแต่ครูบาทองเท่ารูปเก่านั่นเลยอาจารย์
เป็นตำราวิชาดั้งเดิมของเขาอ้อเลยอันนี้สืบทอดเราเรียนวิชานี้จากอาจารย์ทองวัดสำเภาเชย
อืม เออจันทองวัดสัมโพเชยอ๋อ
อ่าอาจารย์ทองวัดสำเภาเชย
ครับ
ซึ่งอ่าหลายๆครูบาอาจารย์สายเขาอ้อหลายๆคนก็เป็นวิชานี้แต่เราได้วิชานี้โดยสมบูรณ์ที่อาจารย์ทองวัดสำเภาเชย
ครับ
ได้วิชาการเสกที่สมบูรณ์โดยอาจารย์เกิดวัดประดู่หมู่
อืม อ๋อแปลว่าอาจารย์ต้องศึกษาเก็บหลายคน
หลายคนแล้วก็เรียนวิธีการ การเสกกุมารกุมารในครรภ์เนี่ยครั้งแรกที่พ่อได้เขียววัดห้วยเงาะ
ครับ ครับ
อ่าคนที่สองก็คืออาจารย์หวานวรานควาย แต่ไปได้โดยสมบูรณ์แบบจริงๆคือ
อืม
อาจารย์ทองวัดสำเภาเชย
อืม
และกลับมาจบสุดท้ายที่อาจารย์เกือวัดประดู่หมู่
อ๋อ
ว่าในเรื่องคาถาที่เรียกว่าโอ้ฟ้าผ่าในการเสกกุมารในครรภ์
อืม และกุมารดูดรถในคันเนี่ยคือพุทธคุณอย่างที่อาจารย์บอกตอนต้นคือ อย่างแรกคือเราไม่แพ้ทั้งมนุษย์อมนุษย์และเทวดา
คือถ้าเราบูชาไว้ในบ้านเนี่ยความอุดมสมบูรณ์โชคลาภจะเกิดขึ้นกับเรา อยู่ในบ้านหลังนั้นตลอดเวลา
อ๋อ และการบูชาอาจารย์เราควรจะวางไว้ตรงไหน
การบูชาจะมีอยู่ในใบฝอยไม่ใช่กุมารผีเพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ของเล่น
ต้องวางสูงต่ำ
ก็ให้สูงนิดนึงเพราะเป็นพระโพธิสัตว์
วางบนหิ้งพระได้ไหมอาจารย์ทั้งนั้นนะ
ก็อย่าไปเทียบถึงหิ้งพระให้ต่ำกว่าพระ
ให้ต่ำกว่าหิ้งแต่ให้สูงกว่ากุมารทั่วๆไป
สูงกว่าเยอะ
สูงกว่าเยอะเลย
สูงกว่ากุมารทั่วไป
งี้วางพวกนางกงนางกวักได้ไหมอาจารย์พวกเทพเนี่ย
สูงกว่านางกวักอีก
ต้องสูงกว่านางกวักด้วย
ใช่ต้องสูงกว่านางกวักอีก
แต่ต่ำกว่าพระพุทธเอาง่ายๆอ่ะ
ต่ำกว่าพระพุทธอันนี้เป็นกุมารโพธิสัตว์ในครรภ์
อืม และอย่างที่อาจารย์บอกคืออาจารย์ปลุกเสกคนเดียวในนามอาจารย์แขกชิ้นแรกที่เป็น
ก็ลองดูว่า
ที่ออกในนามอาจารย์แขกเลย
ถูกนี่เป็นวัตถุมงคลข้างหน้าเขียนเลยกุมารในครรภ์ข้างหลังเขียนเลยอาจารย์แขก
อืม อ๋อข้างหลังอาจารย์เขียนเลยอาจารย์แขกอ๋อ
เขียนเลยเขียนชื่อเราเลยว่าอาจารย์แขกเป็นกุมารในครรภ์ของเราเลย
อื
ซึ่งถ้า
ม
เราไม่แน่ใจเราก็คงไม่ทำมันขึ้นมาเหมือนกัน ให้ขายหน้าตัวเอง
อืม ครับ
อ่า ส่วนคนที่บอกอาจารย์ผมเอากุมารทองไปแล้วจะเห็นหรือเปล่า
อ่านั่นแหละ
อ่าอันนี้ไปลองดู
แล้วบางคนก็กลัวว่ามันจะไปตีกุมาร
กลัวว่าจะมากวนหรือเปล่า
อ่
ใช่
ยืนยันได้ว่ามันไม่กวน
า
เพราะบางคนเขามีเด็ก
มันไม่กวน
ไม่ไม่มีปัญหา
เออปัญ ปัญหาเนี่ยปัญหา
ยิ่งถ้ามีเด็กในบ้านเลี้ยงยากควรบูชา
ควรบูชาเด็กดื้ออาจารย์
ควรบูชาเลย
เด็กดื้อก็ควรเลยใช่ป่ะอาจารย์
ใช่บอกเขาได้เลยว่าเออขอพึ่งพุทธคุณขององค์ท่าน
และเด็กอ่อนนะคะ
มาช่วยให้เด็กคนนี้ไม่ร้องไห้ไม่งอแงให้ขยันเรียนหนังสือเนี่ยขอได้เลย
อืม ขอได้เลย
เพราะเขาเป็นพระโพธิสัตว์กุมารโพธิสัตว์ซึ่งใฝ่ดีอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เขาช่วยได้
อาจารย์ แล้วสมาชิกต้องถามแน่เลยว่าที่บ้านเขาเลี้ยงกุมารจะไล่ไหมอ่ะ
ใครไล่ใคร
องค์นี้จะไปไล่กุมาร
องค์เนี้ยแหละจะไล่
ถ้าอันนั้นเป็นผีมึงจะเอาไว้ทำไม เออ
อืม
ชัดเจน
และเนี่ยถามหน่อยอาจารย์เอาเข้าบ้านต้องขอเจ้าที่ไหม
ไม่ต้องขอเจ้าที่ที่โพธิสัตว์สูงก็เจ้าที่อีก
อ๋อไม่ต้องขอนะ
ไม่ต้องขอเจ้าที่
แล้วเวลาจุดไหว้อะค่ะ
ยังไงนะ
เวลาจุดไหว้ท่าน
มีกรรมวิธีบอกอยู่ในใบฝอย
แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องจุดขอเจ้าที่ว่าขอพากุมารนี้เข้าบ้าน
ไม่ต้อง เวลาไหว้นี่จุดธูปเก้าดอกนะ
จุดธูปโอ้โหจุดธูปเก้าดอก
มีใบฝอยที่พูดให้ฟังก็คือธูปเก้าดอกหนึ่งและไม่ใช่ผี
อืม
สองและไม่ใช่เจ้าที่ไม่ใช่เทพชั้นต่ำของเจ้าที่
อืม
ธูปเก้าดอกจุดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงเท่านั้น
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่พระพุทธก็ต้องโพธิสัตว์
อ
ค่ะ
ก็ลองนึกืเอาว่าเนี่ยจุดธูปไหว้เก้าดอก
ม ครับ
เพราะฉะนั้นสูงแน่ไม่ต้องกลัว
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ